สวัสดีค่ะพนิษฐ์นาถฉัตรวิไลกับศิลป์สโมสรค่ะคุณผู้ชมคะเรื่องราวทางประวัติศาสตร์นะคะอาจจะมีรายละเอียดที่แตกต่างกันไปนะคะแตกต่างกันตามบันทึกของแต่ละฝ่ายที่เป็นผู้บันทึกนะคะอย่างเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่บอกว่ามีคนไทยถูกกวาดต้อนไปที่พม่าในช่วงหลังกรุงแตกนะคะรวมถึงมีความเชื่อว่าเจ้าฟ้าอุทุมพรอดีตพระมหากษัตริย์ไทยจากกรุงศรีอยุธยาเนี่ยนะคะเสด็จไปพร้อมเฉลยสงครามในครั้งนั้นด้วยศิลป์สโมสรวันนี้นะคะเราจะมาคุยเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ร่วมไทยพม่าผ่านมุมมองของผู้ศึกษาด้านประวัติศาสตร์พม่าค่ะคุณมิกกี้ฮาร์ทสวัสดีค่ะ
ครับ
ความจริงต้องเรียนคุณผู้ชมว่าคุณมิกกี้เนี่ยไม่ได้ศึกษาแต่เฉพาะประวัติศาสตร์พม่าศึกษาประวัติศาสตร์ไทยเรียกว่าศึกษาประวัติศาสตร์อาเซียนเลยอย่างนั้นก็ว่าได้นะคะวันนี้ขออนุญาตเริ่มต้นนะคะจากเรื่องราวของเจ้าฟ้าอุทุมพรหรือคุณหลวงหาวัด
สวัสดีครับ อาเซียนใช่ไหมครับ ครับ
นะคะซึ่งก็มีความเชื่อในเรื่องของบันทึกทางประวัติศาสตร์นะคะของไทยก็มีรายละเอียดแบบหนึ่งของพม่าก็มีรายละเอียดแบบหนึ่งนะคะทีนี้ทางคนพม่านี่มีมุมมองเรื่องเจ้าฟ้าอุทุมพรยังไงบ้างคะคุณมิกกี้
ทางพม่าเนี่ยนะครับ เจ้าฟ้าอุดมพลนะเป็นพระมหาธีระ ผู้ใหญ่
ค่ะ
นะหลังจากนั้นก็ ท่านก็ มาจำวัดอยู่ที่อังวาเป็นครั้งแรก จำวัดอยู่ที่อังวาประมาณ 16 พรรษา สมัยของพระเจ้ามังราหรือพระเจ้าสินพิเชียน พระมหากษัตริย์ที่มาตีกรุงศรีอยุธยาแตกเนี่ยนะ
ค่ะ
สมัยที่ท่านอยู่ที่อังวาเนี่ยครับ พระมหากษัตริย์พม่า สร้างวัดถวายให้แก่พระองค์แล้วก็วัดนี้ก็ตั้งชื่อว่าวัดดอดมะเดื่อ
ค่ะ
วัดนี้แล้วก็มี
ก็เหมือนชื่อของพระองค์ท่าน
พระองค์ท่านครับแล้วก็ตรงในอยู่ในวัดเนี่ยมีพระพุทธรูปรูปในองค์ใน
นะคะอุทุมพร
สันดุกสลาด้วยกับไม้มะเดื่อ อันนี้ลองเชื่อกันว่า
อ๋อแกะสลักด้วยไม้มะเดื่อเลย
ใช่กับไม้มะเดื่อเลยก็ลองเชื่อกันว่าพระพุทธรูปองค์นี้กสลาด้วยพระองค์เอง
ค่ะ ค่ะ
พระองค์กสลาด้วยเองหลังจากนี้หลังจาก พระองค์อยู่ที่อังวาประมาณ16 พรรษาเสร็จพระเจ้าบดงเข่งครองลา
ค่ะ
พระเจ้าบดงเข่งครองลาเนี่ยพระเจ้าบดงใหญ่ อังวามา สถาปนาพระราชวังที่อมรปุระ
ค่ะ
แล้วก็นิมนต์พระองค์มาด้วย พระองค์ก็เลยตั้งมาอยู่ที่อมรปุระ แล้วก็วัดที่พระองค์อยู่ก็คือใกล้ๆกับพระราชวังเหมือนกันครับ
ค่ะ ความรู้นี้เฉพาะคุณมิกกี้ที่ศึกษาด้านประวัติศาสตร์หรือว่าชาวพม่าคนพม่าทั่วๆไปก็ทราบเรื่องนี้
อันนี้นี่เป็นคนที่ศึกษาประวัติศาสตร์เนี่ยนะรู้เรื่องนี้
ค่ะ
รู้กันหมดเพราะรู้กันหมดนี่เป็น
รู้กันหมด
พงศาวดารฉบับเนี่ยกงบองเสร็จเขา
ค่ะเป็นพงศาวดาร
ใช่อยู่ในนั้นบันทึกไว้
นะคะ ก็ในนี้ก็มีบันทึกไว้เรื่องราวของเจ้าฟ้าอุทุมพร
บันทึกไว้บันทึกไว้ ถูกต้อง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 
นะคะที่ทั้งหมดที่คุณมิกกี้เล่ามาคร่าวๆนะคะว่ามีบันทึกอย่างละเอียดเลยแหละว่าเรื่องราวของเป็นพระมหาเถระชั้นผู้ใหญ่มีการสร้างวัดถวายพระองค์ท่านแล้วบอกว่า
ค่ะ ถูกต้อง ถูกต้อง
มีที่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการใช้ไม้มะเดื่อ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ด้วยนะคะในการสร้างทีนี้ เอกสารที่บันทึกหรืออ้างอิงนอกจากพงศาวดารของพม่ามีบันทึกหรือมีหลักฐานอะไรที่สามารถอ้างอิงได้อีกบ้างไหมคะ
อันยันนี้ก็เขียนไม่นานนี่นะไอ้เรื่องบันทึกนี้เนี่ยยังไม่มีในพงศาวดารหรือฉบับต่างๆนั้น
ค่ะ
ผมไปเพ่งพบ ไม่นานนี้
เพิ่งพบไม่นานนี้นะคะ
ไม่นานนี้ไม่นานนี้เป็นเรียกว่าประใบ ประใบก็คือบันทึกบนกระดาษ
ค่ะ
นะกระดาษแล้วก็ ที่พม่าเนี่ยการบันทึกเนี่ยมีสองแบบแบบนี้ก็เป็นประใบประใบบันทึกบนกระดาษ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อีกแบบนี้ก็คือใบลา
อ๋อก็คือว่าบันทึกในพม่ามีสองแบบนะคะก็คือแบบหนึ่งก็บันทึกบนกระดาษอีกแบบหนึ่งก็คือบันทึกบนใบลาน
ใช่ครับ ใช่ ใบลา
นะคะ
ที่ผมไปพบก็คือมีวัดที่ไกลจากอมรปุระประมาณ200กว่ากิโล
ค่ะ
นะที่เรียกว่าบุตรเลนนะ แล้วก็ในวัดนี้เป็นสมัยก่อนนู้นสมัยเดียวกันกับพระองค์นะอยู่ที่อมรปุระเนี่ย
อืม
ที่เกิดเขานะสังฆนายก
ค่ะ
เขาอมุบุระ นะอมุบุระแล้วก็พระองค์นะหลังจากนี้เนี่ยอายุมากแล้วท่านก็กลับไปอยู่ที่ บ้านเกิดของท่านแล้วก็วัดสร้างวัดอยู่แต่ว่าในบันทึกต่างๆนะท่านออกไปอยู่ที่วัดแล้วก็กลับไปในวัดตรงนั้นแต่ไม่มีใครทราบ
ค่ะ อืม
ไม่มีสุดท้ายเนี่ยเราก็ไปพบเนี่ย
ค่ะ
ที่เมื่อกี้เนี่ยที่การบันทึกประใบเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ที่ประใบเนี่ยบันทึกไว้ว่าพระเจ้าอุดมฝนเนี่ย เมื่อพระมหามุนีนะ มาจะได้มาประทับอยู่ที่อมุบุระมาจากยะไข่เนี่ย พระเจ้าอุดมฝนนะไปถวาย สิ่งของต่างๆที่อมุบุระอันนี้บันทึกไว้
อื
อันนี้บันทึกไว้อันนี้เนี่ยนะ
ม ค่ะและอย่างที่เห็นเนี่ยแหละคะที่เป็น
ถูกแล้วครับถูกแล้วครับอันนี้ตรงนั้นนะท่านบันทึกไว้ไอ้บันทึกไว้ตรงนั้นนะที่คนที่บันทึกเนี่ยน่าสนใจมาก
อันนี้นะคะ ค่ะ อือฮึ
นะมีตรงนั้นนะมีน่าสนใจสององค์
ค่ะ
นะคนที่บันทึกก็คือนะที่ฉบับไทยบันทึกไว้ว่าเนี่ยเจ้าจัน
ค่ะ
พระองค์เจ้าจันพระองค์เจ้าจันเป็นพระโอรสองค์หนึ่งของนะพระเจ้าบรมโกศ
ค่ะ
นะ คนที่บันทึกแต่พระองค์ที่บันทึกก็คือเจ้าจัน
อื
นะ
ม
ที่พม่าบันทึกไว้ว่านะเจ้าจันนรินทร์ เป็นชื่อเต็มของท่าน
ค่ะ
นะแล้วก็องค์นี้ก็คือดูแลทรัพย์สินของพระองค์
อ๋อ
คนนั้นนะเรียกว่านะแม่หญิงเจ้าเท้า
ค่ะ
นะเรียกว่า เขียนว่าบันทึกไว้อย่างนี้
คือไม่ได้สำคัญแค่ว่าเจอบันทึกแต่สำคัญว่าผู้ที่บันทึกนั้น
ผู้ที่บันทึกก็มาเกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ไทยด้วย
ค่ะ ทีนี้อย่างนี้ค่ะนอกเหนือจากบันทึกนี้นะคะขออนุญาตพูดถึงสุสานที่เมืองอมรปุระ
ครับ
นะคะซึ่งสุสานนี้เนี่ยมีความเชื่อกันว่าเป็นที่ฝังพระบรมศพ ของเจ้าฟ้าอุทุมพรแต่ว่าก็ยังเป็นสถูปปริศนาอยู่คือเหมือนกับว่าเอ๊ะใช่หรือไม่ใช่อย่างไร
ครับ ใช่ใช่ ใช่ครับ
นะคะแล้วก็มีหลายๆคนมีหลายๆครั้งเลยมีนักโบราณคดีของไทยด้วยระดับปริญญาโทก็มีนะคะที่ไปศึกษา
ใช่ ถูกต้อง
นะเรื่องนี้แล้วก็ไปขุดค้นเพื่อพิสูจน์ความเชื่อนี้ก็มีนะคะ